สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ จอดตรงนี้ก่อนอย่าหลงประเด็นพนักงานสอบสวนเขาต้องรับแจ้งความทุกกรณีเมื่อมีผู้มาร้องทุกกล่าวโทษจะเป็นการแจ้งความเท็จไม่เท็จให้เจ้าหน้าที่เขาสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนเรื่องออกหมายเรียก ให้ผู้ที่ถูกกล่าวหา มาชี้แจง ยังไงก็ต้องมาให้ปากคำ ส่วนพนักงานสอบสวนจะสั่งฟ้องไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับหลักฐานของทั้งสองฝ่ายการที่จะฟ้องกลับหรือไม่นั้นรอพนักงานสอบสวนอัยการหรือศาลก่อนดีกว่าไหม หากพนักงานสอบสวน ไม่สั่งฟ้องหรือสั่งฟ้องไปยังอัยการ หรืออัยการสั่งฟ้องไปให้ศาลยุติธรรมชี้ขาด หากศาลยกฟ้อง เดี๋ยว ค่อยว่ากันทีหลังยังไม่สายที่จะฟ้องกลับ ใจเย็นๆพี่น้องเฮ้อปล่อยให้พนักงานสอบสวนเขาทำงานไป ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าท่อนล่างนักข่าวหูฝาดครับความจริงคือเบื้องต้นพนักงานสอบสวน จะเสนอ ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างาน เพื่อพิจารณาว่าจะรับเป็นคดีไว้สอบสวนหรือไม่ 1. พนักงานจะเชื่อว่าผิดได้ยังไงยังไม่ตัดเลขคดียังไม่ได้สอบสวน พยานทั้งสองฝ่าย ยังไม่รับเป็นคดีผู้แจ้งก็ไม่ใช่ผู้เสียหายเป็นผู้กล่าวโทษ แต่ลงปจว.ไว้เป็นหลักฐานก่อนจะเสนอหัวหน้า งานพิจารณา 2. ตามข้อเท็จจริงทราบกันว่า มีการออกหมายจับทนายนัดแนะผู้ต้องหา มามอบตัวที่สตช.จะรับมอบตัวหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งเจตนาจึงไม่ใช่พาผู้ต้องหาหลบหนี จะหนีทำแปะอะไรไปสตช.ต้องไปตะเข็บชายแดนโน่น 3. กฎหมายอาญาดูที่เจตนาจากพฤติการจึงไม่ใช่พาผู้ต้องหาหลบหนีหรือซุกซ่อนให้ที่พักตามปอ 198 4. กรณีอย่างนี้ ถ้าผมเป็นทนายฝ่ายผู้ต้องหาบันเทิงแน่นอน ปอ มาตรา 137 173 174 วรรค 2 เครดิตสุพัฒน์พจน์ ถัดมานะครับบอกว่า อยากให้ป้าฟ้องกลับ ที่ยกฟ้องคดีหมิ่นซะก่อนแกอุตส่าห์บอกว่ายกโทษให้เสือกมาแจ้งข้อหาแกอีกป่วยจิตจริงๆถัดมานะครับบอกว่า สติมาปัญญาเกิดเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยสมควร ยืมหอก สนองคืนผู้ใช้ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มีคนไปแจ้งความว่ากลุ่มคนที่พาลุงพลมากรุงเทพมหานคร วันที่มีหมายจับเข้าข่ายข้อหาช่วยผู้ต้องหาเพื่อไม่ให้ถูกจับ อาจมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 189 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ รวมๆแล้ว พฤติการดูเหมือนจะเป็นการช่วยเหลือผู้ต้องหาจริงๆเพียงแต่ว่ามันเป็นการช่วยพาหลบหนีหรือพาไปมอบตัว เรื่องนี้ดูไม่ยากเพราะหากจะต้องการที่จะหลบหนีจริงๆก็คงไม่เข้าไปในสตช.อย่างแน่นอน คงจะเพ่นออกนอกประเทศแล้ว อีกทั้ง ยังประกาศชัดเจนว่าจะเข้ามอบตัวกับตำรวจและ ก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจจริงๆมันจะเป็นการหลบหนีและช่วยผู้ต้องหาหลบหนีได้อย่างไร ความผิดตามกฎหมายอาญาเขาดูที่เจตนาถ้าไม่มีเจตนาที่จะหลบหนี ผู้ที่ช่วยเหลือย่อมไม่มีความผิดฐานช่วยผู้ต้องหาไม่ให้ถูกจับกุมอย่างแน่นอน เครดิตทนายรัชพลสิริสาคร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าหนูเพิ่งจะเข้าใจว่าทำไมทนายตั้มถึงอยากแก้ไขเรื่อง ยกเลิกข้อกล่าวหาถ้าเปลี่ยนไม่ได้ประชาชนก็โดนรังแกจากคนอื่นที่มีความรู้เรื่องกฎหมายไม่เลิกถัดมานะครับบอกว่า คดีลุงพลนี่เป็นบทเรียนที่ดีที่สุดที่ประชาชนตาดำๆจะจดจำ เผื่อในชีวิตเจอแบบนี้จะได้รู้ว่าต้องทำอย่างไรขอบคุณสำหรับบทเรียนถัดมานะครับบอกว่าอยากฟ้องกลับทุกคดีอย่าไปยอมมันเหมือนกรณีหนึ่งที่แปะบอกว่าไม่ผิดก็ดีแล้วแล้วกันไป ที่เขาเคยพูดกับทนายสมเกียรติตอนนั้น ในเมื่อไม่เลิกจองเวรลุงพลป้าแตนก็ฟ้องมันกลับทุกกรณีเลย คงจะมีตำรวจดีมีคุณธรรมอยู่บ้างละประเทศไทย จากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์บทความเกี่ยวกับลุงพลที่น่าสนใจดังนี้ครับ สอนนักเรียนคนใหม่สรยุทธ ตอนแรกสรยุทธมาแบบไม่รู้ความคดีอุ้มน้อง จึงซัดลุงพลจมหาย เพราะเสพจากข่าวทีวี ต่อมามีบทความ มี YouTube มีอาจารย์ นักกฎหมาย หลากหลาย ช่วยสอนความจริงให้นักเรียนใหม่ คุณสรยุทธ์ซึ่งมีประสบการณ์ ขึ้นศาลมาหลายครั้ง บวกกับสติปัญญาที่ดี และมีความยุติธรรมในตัว เริ่มวิเคราะห์ เหตุการณ์ได้ดีขึ้น เช่นเดียวกับคุณปนัดดา ดวงตาทั้งสองคนเริ่มสว่าง จิตใจความเชื่อเริ่มเปลี่ยนไป สรยุทธ์นำข้อความคนกล่าวหาลุงพลมาอ่านดังนี้ 11 พฤษภาคม 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 45 นาทีลุงพลอุ้มน้องพาไปซุกซ่อนไว้ในป่า โดยทำให้เด็กสลบ บ้างก็ว่าซ่อนไว้ในอุโมงค์ต้นไผ่ เด็กเดินออกมาหาทางกลับบ้านไม่ถูก ผ่านไป 5 ชั่วโมง ลุงกลับจากการรับส่งพระ เดินหาน้องพบ จึงอุ้มขึ้นเขาวางไว้จนตาย พร้อมจัดฉาก แล้วกลับลงมา ฟังแล้วก็ขำ เหมือนเด็กประถม เขียนเรียงความหรือแต่งนิยายสั้น ไม่มีหลักเกณฑ์การเขียนเสียเลย เช่น อุ้มเด็กไปทิ้งไว้ แถมดันรู้ว่าเด็กสลบนาน 5 ชั่วโมง ขนาดหมอยังไม่กล้าพูดว่าใครสลบนานเท่าไหร่ คนเป็นร้อยหาเด็กไม่พบ ผ่านไป 5 ชั่วโมง ลุงกลับมาหาเด็กพบ โอ้ย แปลกชะมัด แถมรู้ดีอีก เด็กฟื้นพอดี ขำ ลุงพาขึ้นไป ทิ้งบนเขา โดยคนเป็นร้อยที่ช่วยหาเด็ก ไม่เห็นลุงอุ้มขึ้นไปสักคน มีคนเห็น ลุงช่วยเดินหาน้องข้างลำน้ำ กลับสงสัยลุง ฟังกี่รอบก็ขำ ไปเรียนการเขียนเรียงความระดับมัธยมใหม่ดีกว่า ตอนน้องหาย 9 โมง ลุงยังอยู่ในสวนยางห่างไป 3 กิโลเมตร กับอีก 6 คนรวมแม่น้อง ลุงเอากายเทพองค์ใดแปลงกาย มาอุ้มน้องหรือ แบบนี้ต้องเรียกพ่อปู่ลุงพลกันแล้วเพราะลุงเก่งจังเลย สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์บทความที่น่าสนใจไว้ดังนี้ครับ ฟ้าแจ้ง ฟ้าแจ้ง จางปาง สค1 การที่ป่าไม้ร่วมมือกับตำรวจจับลุงพลข้อหา รุกป่าสงวน ตัดไม้ทำไม้สร้างพญานาค โดยไม่ตรวจสอบว่าพื้นที่นั้นเป็นที่ทำกินแค่2งาน ทำให้ภาครัฐเสียเงินทำคดีมากมาย ถ้าทำแบบนี้ทั่วประเทศ รัฐคงล่มจมจากคนเหล่านี้ ฝ่าย FC ลุงกับคนติดตาม รวมทั้งคนรักความเป็นธรรม หลายล้าน ต่างทุกข์ใจ การไม่ตรวจสอบให้ดี ทั้งที่หน้าที่โดยตรง ก่อนโยนความผิดให้ลุง ถือเป็นความบกพร่องมาก คดีระหว่างรัฐกับประชาชนต้องทำด้วยใจด้วยความบริสุทธิ์ใจ กางหลักฐานให้เห็นกันจะจะไม่ใช่หมกเม็ด เป็นความลับปิดบังไว้ อ้างหลักฐานเด็ด การที่มีผู้ใจดีออกเงิน 300,000 บาท สร้างรั้วกำแพงให้ลุงพล โดยให้เจ้าของที่คือคุณพอลลี่กับบิดา วัดที่และคุมงานสร้าง ทำให้ FC ของลุงท่านหนึ่งทราบว่า พื้นที่นี้มีสค.1 จึงได้เขียนบทความลง Facebook กลายเป็นข่าวใหญ่ตื่นตัวให้ทุกฝ่าย คือป่าไม้ ตำรวจ ทนาย และทุกคนรู้เรื่องว่าพื้นที่ปู่ปริจิตรมีสค.1 ลุงได้รับมอบครอบครองที่ดินทำกินตรงนั้น ข่าวนี้เป็นผลดีโดยตรงต่อลุงพล ท่านทนายสมเกียรติ ซึ่งคงจะได้ยื่นเรื่องให้อัยการทราบ ท่านอัยการอาจไม่ส่งฟ้องลุงพลหรือถ้าส่งฟ้อง ลุงก็พ้นผิดง่ายๆ ลุงจึงไม่ผิดบุกรุกป่าสงวน ตัดกิ่งไม้ส่วนพญานาคเป็นของลุงโดยชอบ อึดอัดกันมานาน ขณะนี้กลายเป็นความดีใจของ FC รวมทั้งคนหลายล้าน ย่อมกลายเป็นบุญกุศลในใจ ดีกว่าปิดบังไว้ตลอดมาหลายเดือน ขอบคุณสค.1 ของคุณพอลลี่ ส่วนฝ่ายผิดหวังที่เป็นป่าไม้ ตำรวจ รวมทั้งพวกด่าลุง จะอกแตกตายก็เรื่องของเขาเถอะ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ